กดมาที่ด้านหลังปุ๊บ เมื่อเรากดมาที่จุดสามจุดแล้วก็มาที่ตำแหน่งแล้วก็กดที่ด้านหลังแล้วเนี่ย รูปภาพของเราเนี่ยมันก็จะถูกทับด้วยรูปแบบของเราที่เราเลือกมาในตอนแรกนั่นเอง ส่วนไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นมันขึ้นมาเนี่ยตามแม่แบบของมันเนี่ยถ้าเราไม่ต้องการเนี่ยเราก็กดคลิกเข้าไป จากนั้นเนี่ยเราก็กดมาที่ตำแหน่งแล้วก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยทำภาพหน้าปกคลิป YouTube ของเราเนี่ยด้วยแอป Canva นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปของ Canva แล้วเนี่ยเราเนี่ยมาเลือกรูปแบบที่เราต้องการนะให้เราเนี่ยมาที่โซเชียลมีเดียนะครับทุกคนเห็นไหมครับไอ้ตรงที่คุณจะออกแบบอะไรนะครับสมมติว่าผมเนี่ยต้องการที่จะออกแบบรูปภาพหน้าปกคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับทุกคนให้เราเนี่ยกดไปที่โซเชียลมีเดียเมื่อเรากดไปที่โซเชียลมีเดียแล้วเนี่ยจากนั้นให้เราเลื่อนไปนะดูที่มุมขวานะครับผมก็กดเลื่อนไปเรื่อยๆหาคำว่าภาพขนาดย่อของ YouTube นะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยกดเข้าไปได้เลยเมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะได้รูปแบบกระดาษสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับทุกคนจากนั้นนะให้เรามาดูที่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายตรงที่คำว่าแม่แบบนะให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนะว่าเราเนี่ยจะเอารูปแบบรูปภาพของเราเนี่ยเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมก็จะขอเลือกรูปภาพแม่แบบหนึ่ง หนึ่งรูปนะครับให้กับเพื่อนๆได้ดูว่ามันสามารถแก้ไขได้แบบไหนบ้างนะครับสมมติว่าผมเนี่ยต้องการที่จะเอารูปแบบตัวนี้นะครับทุกคนให้เราเนี่ยกดคลิกเข้าไปได้เลยเมื่อผมได้รูปแบบในการออกแบบแล้วเนี่ยจากนั้นเนี่ยเราก็มาแก้ไขนะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยผมจะแก้ไขด้วยการเปลี่ยนรูปภาพก่อนสมมุติว่าผมเนี่ยมีรูปภาพเป็นของตัวเองละผมผมต้องการที่จะเอารูปภาพเป็นของตัวเองเนี่ยใส่เข้าไปในภาพแบบตัวนี้นะครับทุกคนให้เราเนี่ยกดไปคลิกที่รูปภาพนะครับจากนั้นเลือกที่รูปภาพฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆตรงที่ผมเอาลูกศรเมาส์ชี้นะครับเรากดเข้าไปได้เลยจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกนะว่าเราจะเอารูปภาพของเราแบบไหนสมมุติว่าผมเนี่ยต้องการทำภาพหน้าปกเนี่ยเกี่ยวกับอาหารนะครับผมก็เขียนว่าอาหารไปได้เลยจากนั้นเราก็เลือกดูว่าเราทำเกี่ยวกับอาหารอะไรประเภทอาหารไทยก็ได้ สมมติว่าเราได้รูปภาพแล้วเนี่ยเราก็เลื่อนดูว่าสมมุติว่าเราได้รูปภาพแล้วเนี่ยจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกว่าเราจะเอารูปภาพ แบบไหนที่มันสวยแล้วก็เหมาะกับ ภาพหน้าปกของเรานะคลิปวิดีโอของเรานั่นเองจากนั้นให้เรากดคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะเพิ่มมาแบบนี้นะครับทุกคนให้เราเนี่ยเลือก จัดวางเลยนะครับ แล้วก็การขยายเนี่ยกดไปที่ตรงมุมที่มันเป็นวงกลมสีขาวๆนะครับทุกคนให้เราขยายปุ๊บ ขยายให้มันเต็มประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนจัดตำแหน่ง ต่อมานะครับให้เราเนี่ย กดที่รูปภาพนะครับจากนั้นมาที่ ตรงจุดสามจุดนะครับจากนั้นให้มาที่ตำแหน่งนะครับทุกคน จากนั้นให้เราเลื่อนลงกดคำว่าด้านหลังนะเพื่อที่จะเอา รูปภาพตัวนี้ ลงเข้าไปด้านล่างนะครับทุกคนกดมาที่ด้านหลังปุ๊บ เมื่อเรากดมาที่ จุดสามจุดแล้วก็มาที่ตำแหน่งแล้วก็กดที่ด้านหลังแล้วเนี่ย รูปภาพของเราเนี่ยมันก็จะถูกทับด้วยรูปแบบของเราที่ เราเลือกมาในตอนแรกนั่นเองส่วนไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นมันขึ้นมาเนี่ย ตามแม่แบบของมันเนี่ยถ้าเราไม่ต้องการเนี่ยเราก็กดคลิกเข้าไปจากนั้นเนี่ยเราก็กดมาที่ ตำแหน่งแล้วก็ กดคำว่าด้านหลังนะปุ๊บให้มันหายไปปุ๊บ แบบนี้มันก็หายไปแล้วนะครับทุกคน ต่อมาเนี่ยสมมุติว่าเราได้รูปภาพแล้วใช่ไหมต่อมาเนี่ยเราต้องการที่จะแก้ไขข้อความเราก็สามารถกดแก้ไขได้เลย แก้ไขนะครับทุกคน กดปุ๊บแบบนี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกมันแล้วก็ลบ แล้วก็สามารถที่จะเขียนได้เลยว่าเราจะเขียนอะไรก็เรื่องของเรานะทุกคนเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะเขียนแบบนี้นะครับทุกคนโอเคจากนั้นผมก็กด ให้มันเป็นแบบนี้นะครับทุกคน เราสามารถที่จะเลือก ย้ายตำแหน่งได้นะ ผมจะเลือกมาวางไว้ตรงนี้นะครับทุกคน ส่วนไอ้ตรงตรงนี้เนี่ยผมไม่ต้องการนะที่มันมากับรูปแบบตอนแรกเนี่ยผมก็ กดลบออกไปเลยก็ได้หรือว่ากดไปที่จุดสามจุดแล้วก็ตำแหน่งแล้วก็เลื่อนลงไปด้านหลังนะปุ๊บมันก็หายไปแล้ว ต่อมาเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการที่จะเพิ่มข้อความเพิ่มอีกให้เรามาที่ ด้านซ้ายมุมด้านซ้ายนะครับหาคำว่าข้อความปุ๊บแล้วก็กดเข้าไป จากนั้นเนี่ยมันจะเห็นแบบข้อความนะเยอะมากๆครับเพื่อนๆมันสามารถที่จะ เลือกเข้าไปได้เลยนะคน สมมุติว่าผมเนี่ยต้องการที่จะเอา ข้อความ นี้เข้าไปตัวนี้นะครับทุกคน ผมก็กดกดคลิกเข้ามาปุ๊บมันก็มาแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเราก็มาแก้ไขนะครับ ทุกคนเราก็กดไปที่ตัวหนังสือที่เราเพิ่งเลือกมากดปุ๊บตรงนี้ด้านล่างผมไม่ต้องการผมกดลบออกเลยนะครับ กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยทำในมือถือเนี่ยมันก็เหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆกดลบไปได้เลยปุ๊บมันก็หายไปแล้ว ส่วนอันบนผมต้องการที่จะลบผมก็กดลบไป ส่วนตรงนี้เนี่ยผมต้องการที่จะแก้ไขตัวหนังสือของมัน ผมกดพิมพ์ไปได้เลย ลบก่อนนะครับผมจะเขียนคำว่าส้มตำอีสานก็ผมต้องการที่จะเขียนแบบนี้นะครับทุกคน จากนั้นผมก็กดปุ๊บ ผมก็เอามาจัดตำแหน่งให้มัน ส่วนส่วนสีของตัวหนังสือเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ทุกคน ตอนนี้มันเป็นสีดำใช่ไหม เราก็มาเลือกว่าเราจะเอาสีอะไร ผมต้องการที่จะเป็นสีอะไรดีที่มันตัดกับภาพสีแดง เอาเป็น ลองลองสีนี้ดูไหมครับเพื่อนๆ เข้าไหม เดี๋ยวผมจะเลือกดู โอเค มันได้สีนี้มันตัดกับพื้นหลังดีนะครับ ทุกคน มันอ่านง่าย ผมก็เอาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะแต่งอะไรอีกอะเราสามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้ เราก็มาที่องค์ประกอบตรงนี้นะครับ ทุกคน มุมซ้าย มาที่องค์ประกอบ จากนั้นเนี่ยมันจะเห็นพวกแบบรูปแบบ ที่สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้ สมมติว่าผมเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มโลโก้ของ YouTube เข้าไป ก็เขียนไปที่ YouTube ทุกคนเนี่ยทุกคน มันขึ้นมาแล้ว จากนั้นเนี่ยสมมติว่าผมเนี่ยต้องการที่จะเอาโลโก้อะไรสักอย่างของ ขอเลือกสักครู่นะครับทุกคนสมมุติว่าผมเนี่ยต้องการที่จะเอาโลโก้ไอ้รูปตัวเนี้ยเข้ามาในภาพของเรานะ ผมก็กดมันคลิกปุ๊บ มันก็มาแล้วนะครับเพื่อนๆ สมมุติว่าเราได้รูปภาพตัวนี้มาแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะกดเลือกวางจัดตำแหน่งนะครับ จากนั้นก็ขยาย ให้มันดูแบบสวยงามตามที่เราต้องการเลย ผมต้องการที่จะเอามาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ขยายให้มันเล็กหน่อยนึง โอเค แบบนี้นะครับทุกคน สมมติว่า เราอยากได้อะไรอีกอะเราอยากเพิ่มรูปภาพของเราใช่ไหม เราก็มาที่รูปภาพนั่นแหละ เราก็ เลือกรูปภาพ ของเราเนี่ย สมมุติว่าอันนี้เป็นภาพของของเราใช่ไหม เราก็สามารถกด กด กดคลิกแบบเนี้ยปุ๊บ มันก็มาแล้วนะครับทุกคน เราก็สามารถที่จะเลือกขยายจัดตำแหน่งได้ แต่ผมไม่ต้องการนะ อันนี้มันไม่ใช่ภาพของผมนะครับทุกคน ผมกดลบไป ต่อมาสมมุติว่าเราเนี่ยทำออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กด เซฟได้เลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน เมื่อเราทำภาพหน้าปกเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะเซฟรูปภาพตัวนี้เนี่ยเพื่อที่จะไปใส่ในวิดีโอของเรานะครับ ให้เราเนี่ย มาที่มุมขวาด้านบนนะครับ ตามลูกศรเมาส์ของผมที่ผมชี้เลยนะครับทุกคน จากนั้นให้เรากดเข้าไป จากนั้นเนี่ยมันจะมีแบบ แบบว่าให้เราแบบแชร์ไปทางไหน หรือว่าเราบันทึกลงเครื่องของเราเลยก็ได้ ถ้าเราต้องการที่จะบันทึกรูปภาพของเราเนี่ยลงโทรศัพท์มือถือของเรา หรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย เราก็สามารถที่จะกดบันทึกตรงนี้ได้เลย หรือว่าเราต้องการที่จะแชร์ไปยัง Twitter หรือว่า Instagram หรือว่า TikTok เนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน ก็ ผมต้องการที่จะบันทึกรูปภาพตรงนี้ลงไปในเครื่องของเรานะ ผมก็กดบันทึกรูปภาพ ก็วิดีโอนี้ก็คือมาสอนทำภาพหน้าปกจากแอป Canva หรือว่าเว็บไซต์ของ Canva นั่นเอง ก็ ตั้งแต่ที่ผมเริ่มอธิบายมาตั้งแต่ตอนแรกถึง จนจบท้ายคลิปเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่เข้าใจหรือว่า ติดขัดอะไรตรงไหนเนี่ย สามารถที่จะคอมเมนต์ถามในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ดูแล้วรู้สึกว่ามันมีสาระหรือว่ามันมีประโยชน์เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ